ค่ะ กราบคารวะลุงหมอเขียวด็อกเตอร์ใจเพชรกราจนที่เคารพยิ่งค่ะ กราบคารวะ ครูรู้ เจริญธรรมพี่น้องทุกท่านค่ะ หนูชื่อน้องศรีอำไพวิไลศาสตร์ชื่อทางธรรมชื่อพลาวแสงสีนอายุ8 ขวบอยู่ที่สปป.ลาวเป็นนักเรียนวิชารามภาคสมทบขอโอกาสส่งการบ้านค่ะ คือตอนเย็นเมื่อวานน่ะ แม่ก็เรียกให้หนูกลับบ้านและตอนนั้นหนูก็กำลังเล่นมือถืออยู่ค่ะแล้วหนูก็เลยไม่ได้ยินที่แม่เรียกค่ะแล้ว แม่ก็เรียกให้หลานกลับมาแล้วหนูก็ตามมาด้วยแล้วพอกลับมาถึงบ้านอ่ะแม่ก็สนใจหลานโอบกอดหลานและกิเลสหนูก็มาค่ะกิเลสหนูมันบอกว่าเฮ้ยแม่ไม่สนใจเราแล้วหรอดูสิหลานดื้อก็ดื้อไม่น่ารักเอาซะเลยแล้วทำไมแม่ต้องไปสนใจหลานเขาด้วยล่ะ เราเป็นลูกแม่นะหลานเขาไม่ใช่ลูกแม่สักหน่อยแม่ก็ไม่สนใจเราเลยอ่ะ วันนี้เราจะไม่ทานข้าวเย็นแล้ว เราจะไม่คุยกับแม่แล้ว แล้วหนูก็สวนหมัดกิเลสมันไปนิดหน่อยค่ะว่าเฮ้ยไอ้กิเลสแกจะโกรธแม่อะไรกันนักกันหนาเนี่ย ถ้าแกจะโกรธแม่ขนาดนี้แกก็ไม่ต้องอยู่เลยสิ แล้วแกไม่เห็นเหรอแม่เขาก็เป็นผู้มีพระคุณของเรานะถ้าแกจะโกรธแม่ขนาดนี้แกก็ไปอยู่ห้องแดงเลยไป แล้วกิเลสหนูมันก็ยอมนิดหน่อยค่ะแล้ว แม่กับหลานก็เดินไปเก็บผ้าด้วยกันกระดุ้งกระดิ่งแล้วกิเลสหนูมันก็มาอีกค่ะกิเลสหนูมันบอกว่าเฮ้ยอิจฉาหลานจังเลยอ่ะแม่รักหลานแม่ไม่รักแล้วเหรอถ้าแม่ไม่รักเราแล้วอ่ะเดี๋ยวเราก็ไม่มีแม่สิ ดูสิหลานเขาก็ดื้อเขาก็ไม่เห็นจะน่ารักเลยทำไมแม่ต้องรักหลานด้วยเนี่ย แล้ว หนูก็คิดได้แล้วหนูก็เลยทำความดีหนูก็กวาดบ้านไว้รอคือหนูกวาดบ้านใกล้จะเสร็จแล้วแม่ก็กลับมาพอหนู กวาดบ้านเสร็จแล้วแม่ก็อุ้มหนูค่ะ แล้วหนูก็พูดคุยกับแม่หนูก็ไม่โกรธแม่หนูก็ทานข้าวเย็นด้วยค่ะ จบแล้วค่ะ
สุดยอดเลยค่ะสุดยอดตรงไหนรู้ไหมสุดยอดตรงที่น้องปุ้ยน่ะเห็นกิเลสแล้วก็คุยกับกิเลสเป็นระยะระยะได้แล้วก็จัดการกับกิเลสได้ แล้วน้องปุ้ยก็สรุปที่น้องปุ้ยว่าเป็นผู้ที่รักดีแล้วก็เป็นเด็กดีใช่ไหมคะ กวาดบ้านเนี่ยเราคิดได้เลยว่านี่เราทำความดีกวาดบ้าน แล้วเห็นไหมว่าสุดท้ายคิดได้หรือยังว่าแม่รักเราหรือไม่รัก
คิดได้แล้วค่ะจริงๆแม่รักหนูมากเลยค่ะ
อืม
กิเลสมันไม่รักหนูค่ะกิเลสมันจะเอาให้หนูตายเลยค่ะ
อืมค่ะ ค่ะนี่เอาลุงป้อมมาละลุงป้อมมาละมาขวัญใจของหนูมาละเชิญค่ะ
พระอาจารย์ครับเจริญธรรมพี่น้องทุกท่านครับอ้าวตรงทำ
แล้ว ขวัญใจของน้องปุ้ย
เอ้ยโห ดีมากเลยนะ ตกลงมาดูกันดีกว่าเนาะ ว่าตกลงเนี่ยใครไม่น่ารักใครควรจะรักใครไม่ควรจะรักเนาะ
ใช่ค่ะกิเลสไม่น่ารักเอาซะเลย
เดี๋ยวลุงป้อมถามหน่อยสิว่าแล้วตอนที่แม่เรียกมาเนี่ยแล้วเราไม่มาเนี่ยมันน่ารักไหม
ไม่น่ารักค่ะน่าเกลียด
เราไปโทษแม่ไหม ตัวเองอะตัวกิเลสมันทำให้ตัวเองไม่น่ารักไปโทษแม่ว่าแม่ไม่น่ารักแม่ไม่ดีเลย ว่าแม่ไม่ใส่ใจตกลงใครไม่ใส่ใจแม่
หนูไม่ใส่ใจแม่ค่ะ
นั่นไงวิบากเราเห็นไหมล่ะแม่เรียกแล้วไม่มา <laughs> แล้วดูสิว่ามันสร้างผลให้เราเป็นยังไงน้อยใจดีไหม
ไม่ดีค่ะมันทำให้เราทุกข์ค่ะ
แล้วก็คิดได้ด้วยนะว่าจะไม่กินข้าวเย็นด้วยนะ
แต่ว่าเมื่อวานหนูก็กินข้าวเย็นแหละค่ะ
ไม่หมายถึงว่าถ้ามันคิดอย่างนั้นแล้วหนูไม่กินข้าวเย็นแล้วใครหิว
หนูก็หิวค่ะ
แล้วใครถ้าหนูตามเขาแล้วใครฉลาดแล้วเขาโง่หรือว่าเราโง่
หนูก็โง่ค่ะ
นั่นแหละดูสิมันข้ามผลให้เราโง่อีกดูสิ แล้วไปเชื่อเขาได้ไหมล่ะ
เชื่อเขาไม่ได้ค่ะ
เห็นไหมแล้วเขายอมไม่ยอมด้วยเอาชนะด้วยนะเห็นไหมอุ้มหลานก็ไม่ยอมและบอกว่าหลานไม่เห็นน่ารักเลยตกลงเนี่ยเราน่ารักไหม
เราก็ไม่ได้น่ารักเหมือนกัน
<laughs> เห็นไหมจริงๆแล้วความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นอ่ะกับเราเนี่ยเป็นวิบากเราที่เราไม่น่ารักนะเราเรียกก็ไม่มายังมีความน้อยใจและยังไม่ยอมกินข้าวกิเลสไม่เคยทำให้เราไม่น่ารักหรอกลูก กิเลสทำให้หนูว่าไม่น่ารักตลอดเวลาเลยเห็นไหมอ่ะ
ค่ะ
แล้วพอแม่อุ้มหลานอีกทีหนึ่งดูสิ ดูไปบอกว่าหลานไม่น่ารักเลยไม่เห็นนี่เลยแล้วตกลง เราก็เห็นแล้วใช่ไหมตกลงใครไม่น่ารัก
หนูไม่น่ารักเองค่ะกิเลสมันน่ารัก
หนูว่าน่ารักแล้วแต่ที่ไม่น่ารักคือหนูไม่เชื่อกิเลสเท่านั้นแหละ ถ้าหนูไม่เชื่อกิเลสนะหนูจะน่ารักเลยเห็นไหมล่ะแล้วแม่ก็รักเหมือนเดิมคิดไปเองต่างๆนานาคิดให้ตัวเองทำไม่ดีให้ตัวเองไม่กินข้าวเย็นไม่พูดกับแม่โกรธแม่อีก
ค่ะ
เนี่ยดูว่าใครน่ารักไหมนะเนี่ยถ้าหนูไม่เชื่อเขานะหนูจะเป็นคนน่ารักเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าหนูเป็นเพื่อนเขาหนูจะกลายเป็นคนไม่น่ารักนี่แหละ แล้วคราวนี้ก็จะคราวนี้อย่าว่าแต่แม่ไม่รักเลยจะมีวิบากร้ายใครๆก็จะไม่รักแล้ว น่ากลัวไหมกิเลสมันทำให้หนูอันตรายไหม
น่ากลัวค่ะกิเลสมันทำให้หนูอันตรายมากเลยค่ะ
จำไว้นะว่าอย่าทำแบบนั้นแต่ดีแล้วล่ะจับอาการของเขาได้แล้วนะสวยได้นิดหน่อยนะที่เหลืออย่ายอมกิเลสอย่างเดียว <laughs> ยังดีกว่าไม่ได้สวนเลยเพราะอะไรรู้ป่ะที่มันสวนยังไม่ได้นิดหน่อยเพราะว่า มันมีกำลังมากกว่าหนูจะไม่เชื่อเลยว่าอยากได้อย่างใจมากๆนะอย่าให้แม่เอาใจหนูอ่ะแล้วหนูจะสุขใจมาแม่อุ้มแล้วบอกสุขใจอย่าไปคิดนะ ให้หนูรู้ว่าแม่อุ้มเนี่ยแสดงว่าหนูละแม่รักหนูแต่แม่จะอุ้มหนูก็ได้ไม่อุ้มหนูก็ได้นะต่อจากเนี้ย พอหนูตัวโตขึ้นเนาะ
แล้วเมื่อวานหนูก็ร้องไห้ด้วย
ร้องทำไมอ่ะ มันมีความสุขหรือไง
คือ หนูน้อยใจค่ะหนูน้อยใจแม่ไม่รักหนูหนูก็เลยร้องไห้แต่จริงๆแล้วแม่รักหนูค่ะ
เออ แล้วใครบอกแม่ไม่รักหนูอ่ะใครบอก
กิเลสบอกหนูเองค่ะ
มันบอกว่าอะไร
มันบอกว่าแม่ไม่รักเราแม่รักแต่หลานถ้าแม่ไม่รักเราเราก็จะไม่มีแม่สิ
ได้ไงเห็นป่ะมันบอกอะไรรู้ว่าให้หนูอยากที่จะให้แม่รักหนูคนเดียว อยากถ้าแม่รักหนูอย่างเดียวนะหนูจะสุขใจเลย ไปกอดใครก็ไม่ได้อุ้มใครก็ไม่ได้ห้ามหมด เห็นปะเขาลองให้หนูทำแบบนั้นได้ไหมดีไหมอย่างนั้นดีไหมลูก
ไม่ดีค่ะ
ใช่แล้วมันไม่ทำในสิ่งที่ไม่ดีแม่อุ้มหลานอุ้มเด็กก็น่ารักแล้วใช่ไหมแล้วสิ่งไม่ได้
ใช่
ทำให้หนูร้องไห้อีกใช่ปะ
ใช่ค่ะ
เห็นไหมหนูเห็นไหมความอยากได้ดังใจตัวเองอ่ะมันทำให้หนูร้องไห้นะ ถ้าไม่สมใจอยากก็ร้องไห้ทุรนทุรายเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จำไว้นะว่าตัวไหนที่ทำให้เราเนี่ยทุกข์รนทุรายร้องห่มร้องไห้ไม่กตัญญูงองแงไม่กินข้าวว่าคนอื่นไม่น่ารักอู้เยอะแยะไปหมดเลยน้องปุ้ยเอ้ย
ใช่ค่ะ
ไปสวนมาปีเลสดีๆนะทุกขั้นตอนเนี่ยเขาจะหลอกให้เราอยากทุกอย่างอ่ะแหละให้ได้ดั่งใจเขาเนี่ยพอเขาไม่สมอยากนะเขาจะมากล่อมหนูจะมาเป่าหูหนู จะมากระซิบใส่หนูจะมาสะกิดหนูจะมาทำหนูทุกอย่างให้หนูแต่ทุกข์ เพื่อให้หนูได้ดั่งใจคือแม่ห้ามยุ่งกับใครแม่ต้องรักหนู แล้วคิดจริงๆแล้วแม่รักหนูจะตายแต่เขาปรุงให้หนูบอกแม่ไม่รักหนูหรอก มันจะบอกเลยนะปุ้ยแม่ไม่รักหนูเห็นไหมล่ะแม่ไปอุ้มคนอื่นจริงๆแล้วแม่รักหนูจะตายมันหลอกให้หนูทุกข์น่ะเชื่อมันได้ไหมล่ะ
เชื่อมันไม่ได้ค่ะ
จำไว้แล้วการตั้งศีลนะอย่าไปเกเรมันผิดพลาดตั้งแต่ถ้าหนูเรียกแม่เรียกหนูแล้วหนูไปตั้งแต่แรกไม่เชื่อกิเลสนะมันก็ไม่มีวิบากร้ายแบบนี้หรอก พอหนูไม่เชื่อปุ๊บมีวิบากร้ายสร้างผลเยอะแยะเลยเห็นปะ ใช่ไหม
ใช่ค่ะลุงป้อ
นั่นแหละปัญญาดับเลยดับกิเลสได้นิดเดียวเองเห็นปะล่ะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ทีหลังนะกิเลสมาลุงป้อมบอกแม่เรียกแล้วต้องไปเลยแม่เรียกแสดงว่าแม่กำลังห่วงแม่กำลังต้องการความช่วยเหลือหรือต้องเรียกมาเพราะเราห่วงเราตอนต้องรีบไปนะต้องสวนหมัดกิเลสตอนนั้นนะหนูพุ่งไปนะหนูก็จะรู้ว่าแม่รักหนูไม่รักหนูใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาไปทำนะตั้งศีลไว้สำนึกผิดนะ
ค่ะ
โอเคประมาณนี้ครับเดี๋ยวเชิญเลย เชิญเลยครับพี่นาย
ค่ะขอบพระคุณค่ะลุงป้อม
สาธุครับ
ค่ะ
ค่ะมีพี่น้องจะคุยกับหลานไหมคะ
ให้กำลังใจน้องปุ้ยค่ะ ป้าออนให้กำลังใจหนูนะลูกหนูทำได้ดีแล้วแหละที่จับกิเลสได้ คราวหน้าอย่าให้กิเลสมันเป็นผู้นำหนูนะ
ค่ะป้าออนขอบพระคุณค่ะ
เป็นกำลังใจป้าออนฟังเรื่องของหนูแล้วป้าออนก็นึกตอนที่ป้าออนเป็นเด็กเลย คัดผ้าเข่า เวลาเกิดแม่น้อยใจแม่ไม่กินข้าวเย็นนะ นึกถึงสภาวะตัวเองเลยก็นึกถามอยู่โอ้ป้าออนนี่ไม่โชคดีเหมือนน้องปุ้ยตอนนั้นนะ ป้าออนรู้แต่ว่าถ้าขัดผ้าข้าวป้าออนจะได้โดนตีค่ะป้าออนก็จะพยายามที่จะไม่ทำนะแต่มันมีสภาวะนั้นป้าออนก็จำได้ น้องปุ้ยนี่ดีได้ใช้ปัญญาและได้รู้ว่าเป็นกิเลสนะคะค่ะ
อืม
เดี๋ยว
อนุโมทนากับน้องปุ้ย
ผมเสริมพี่ออนหน่อยนะ แล้วเด็กๆก็คิดอย่างนี้จริงๆเนาะเวลาน้อยใจแม่ไปงอนไม่กินข้าวไม่รู้ตัวเองทรมานตัวเอง
มันโง่ค่ะตอนนั้นจริงๆป้าออนก็นึกถึง
จริงๆ ยังตลกดีนะทรมานตัวเองแล้วบอกว่ามีความสุขนะถ้าทำอย่างนี้แล้วต้องสุขใจแน่เลยต้องได้ความรักจากแม่จริงๆแล้วทรมานตัวเองก็ไม่ได้ความรักเหมือนเดิมนะ เลยครับ
โดนตีอีกค่ะคุณรู้ป้อมตอนนั้นพี่ออนน่ะโดนตีค่ะตอนนั้น
อนุโมทนาครับ
แม่บอกไม่กินข้าวเหรอโดนตีโอ๊ย
น้องปุ้ยฟังไว้นะลูกป้าออนบอกมาแล้วเนี่ยว่ารู้ไหมว่าการได้มาฟังหรือได้มาฟังทบทวนธรรมหรือมาสนทนาธรรมในห้องส่งกันบ้านเนี่ย ชีวิตของแต่ละชีวิตน่าศึกษานะถึงไม่ได้ส่งกันบ้านนะก็ได้ฟังได้เห็นเนี่ยมีประสบการณ์เลยว่า เนี่ยไม่กินข้าวเสร็จโดนแม่ตีอีกแต่อยากได้ความรักจากแม่ทำให้แม่ก็กลายเป็นทุกข์กว่าเดิมอีกอะลูกเนี่ยดูป้าออนเป็นตัวอย่างเป็นกรรมเห็นไหมล่ะแล้วป้าออนก็มาสำนึกแล้วเห็นแล้วเห็นไหม ทีหลัง
ค่ะ
อดกินข้าวก็หิว ดื้อกับแม่ก็โดนตีอีก <laughs> เอาไหม
ใช่
เขาเนี่ยไม่ต้องอุ้มแล้วทั้งตีทั้งอดกินข้าวเลย ดีครับพี่ออนขอบพระคุณมากครับ
สาธุค่ะลุงป้อม ขอบพระคุณค่ะ
มีน้องถนอมส่งไหมลูกน้องถนอมไปโรงเรียนหรือเปล่า คุยไหมคะ
เออ สนามก็รอส่งอยู่ค่ะ
อ๋อ ให้น้องถนอมเชิญค่ะ เห็นความสดใสของเด็กนะเขาล้างกิเลสแบบว่าเขาจับกิเลสได้ตลอดเลยเขารู้กิเลสคุยอะไรกันพูดอะไรมานะเขาคุยกับกิเลสได้อย่างชัดเจนนะคะ